PSI ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ MTech ชัดชัวร์ สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกเรื่องราวทุกกิจกรรมค่ะ ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในแวดวงของจานดาวเทียม และธุรกิจทีวีดาวเทียมนะคะ
ครับ
วันนี้ค่ะผอ.สมใจกุมพิโรนะคะจากโพลีแซดค่ะ
ครับ
จะมานำเสนอกิจกรรมดีๆ ที่อาจจะผ่านไปแล้วนะคะ
ครับ
ที่หลายๆคนอาจจะมีโอกาสได้เข้าร่วมนะคะเป็นการอบรมสัมมนา
ครับ ครับ
รวมถึงแนะแนวอาชีพ
ครับ
พอฟังชื่ออย่างนี้แล้วเนี่ยหลายๆคนที่เคยเข้าร่วมไม่ว่าจะเป็นการฝึกวิชาชีพของทางกรมแรงงานก็ดีนะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าถ้าเป็นน้องๆนักศึกษาก็จะมีสาขาวิชาชีพที่ให้ออกไปฝึกงาน
ครับ ใช่ครับ
หรือว่าเป็นหลักสูตรในการเรียน
ครับ
ซึ่งเป็นหลักสูตรเกี่ยวกับการติดตั้งจานดาวเทียมโรงเรียนหลายๆวิทยาลัยอะค่ะ
ครับ
เขาเพิ่งบรรจุวิชาชีพนี้เข้าไปนะ
ครับ
เป็นแบบเหมือนอาชีพเสริมที่ทางคณบดีหรือว่าคณะครูอาจารย์เนี่ยเห็นว่านักเรียนของเขาเนี่ยสามารถที่จะไปต่อยอดเป็นอาชีพได้
ครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ย PSI เองก็ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่ง
ครับ
นะคะจากหลายๆสาขาที่นิกอาจจะเคยไปทำรายการทำ Z Update มาก็พอที่จะได้ถ่ายทอดในเรื่องของกิจกรรมเหล่านี้
ครับ
แต่โดยตรงแล้วเนี่ยผอ.สมใจจะเป็นคนดูแล
ครับ ครับ
และที่สำคัญจะเป็นวิทยากรในการไปให้ข้อมูลด้วยนะคะล่าสุดเห็นบอกว่าไปให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียมสำหรับทหารที่ปลดประจำการ
ครับ ใช่ครับ
ตรงนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิคะเป็นยังไง
ก็คือตรงนั้นคือเราก็เองได้รับความสนใจจาก หน่วยงานราชการเนี่ยนะจากทหารเนี่ยเยอะมากซึ่งมีทั้งหมดประมาณ300ท่าน 300นายนะครับที่มาฝึกอบรมมีทั้งหมดก็อยู่15สาขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับของเรานี่ก็เป็นสาขาที่15
แล้วส่วนใหญ่นี่จะเป็นวิชาชีพประเภทไหนยังไงคะ
ก็คือถามว่าทหารจริงๆให้ไปทำอะไรเพ้นไปทำอาหารทำอะไรจริงๆเขาถามว่ามันถูกต้องไหมมันต้องการทหารต้องการทำไหมไม่ต้องการ
ไม่มีด้วยเหรอ
มีทำอาหารทำ
คือฝึกวิชาชีพทำอาหาร
<laughs> ใช่
เพ้นเล็บ
ใช่
ฮะเพ้นเล็บ
ไม่ใช่เพ้นพวกที่ถ้าเป็นสกรีนเสื้อเพ้นเสื้อแล้วก็ทำพวกพวงกุญแจ
บิ๊กโจ๊กนะ อ๋อเพ้นเสื้อ อ่า
จริงๆเนี่ยผมมองว่า มันไม่ควรที่ทหารจะมาทำ
เอ้า
ใช่ไหม
บ้ามันก็เป็นวิชาชีพหนึ่งอันนี้โอเคอาจจะในมุมมองของผอ.
<laughs> แต่ในมุมมองผมเพราะว่าทหารนี่มันต้องเข้มแข็ง
สมใจละกัน อ่า
ใช่ไหมมันไม่ต้องมานั่งเย็บปักถักร้อยร้อยนู่นร้อยนี่อันเนี้ย
อ๋อ คุณแหมจะไปบอกว่าทหารเข้มแข็ง <laughs> ซะทั้งหมดเนี่ยก็อาจจะนะเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่า
<laughs> ครับ เปลี่ยนไปใช่ไหม
อ่ะ คือมันจะมีหลากหลายวิชาชีพแหละ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเย็บปักถักร้อย
ครับ
ทำหมอนแฟนซี <laughs> นี่เห็นในรูปนะ
ครับมี ใช่ใช่
<laughs> มีทำอาหารและหนึ่งในนั้นก็คือมีวิชาชีพของการติดตั้งจานดาวเทียมเข้าไปด้วยอืม
ครับ ครับ ครับทีนี้คือในทหารจริงๆเนี่ยถามว่าณปัจจุบันมันมีหลายหลายเหล่าหลายสื่อใช่ไหมคือสื่อด้านโทรคมนาคมและการสื่อสารทหารเขามีอยู่แล้ว
ค่ะ อืมอืมอืม
นะครับเขาจะพวกเกี่ยวกับวิทยุเกี่ยวกับการรับส่งคลื่นพวกนี้เขารู้อยู่แล้วเรื่องเกี่ยวกับ
ใช่ใช่
เทคโนโลยีด้านนี้แต่เขายังไม่รู้ว่าเอ๊ะเราติดตั้งยังไงอะไรพวกนี้เขายังไม่รู้แต่ทีนี้ทหารเพื่อมีความรู้ด้านนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาสามารถเสริมได้เลยง่ายด้วย
ค่ะ อ๋อ อ๋อ
ใช่ไหมเขามีความรู้ด้านไฟฟ้า
ค่ะ
ด้านอิเล็กทรอนิกส์
ค่ะ
และการสื่อสาร
อ๋อเหรอ
ใช่เวลาเราไปปุ๊บบางคนเคยติดตั้งมาแล้วด้วย
ค่ะ
ในทหารนะเคยรับอาชีพประกอบอาชีพรับติดตั้งให้กับนายให้กับเพื่อน
เลอเลอ อ่าฮะ อา
แต่เขายังไม่รู้หลักการที่ถูกต้อง
อ๋อ อ๋อ
ว่าต้องทำแบบไหนยังไงช่องเป็นยังไงอะไรยังไงคือเหมือนกับว่าที่ผมบอกว่าจำเขามาทำได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
อืมอืมอืม อ๋อโอเค
นะครับแต่เมื่อเข้ามาอบรมกับเราเนี่ยเขาก็จะได้ความรู้เพิ่มมากขึ้นได้วิธีการระมัดระวังในการติดตั้งมากขึ้นได้ความแข็งแรงการติดตั้งอะไรต่างๆพวกนี้
อ๋อ ค่ะ อืม
มันเหมือนกับว่าผู้มีประสบการณ์ไปแชร์
อืม ค่ะ
จากที่เขาเคยทำอยู่แล้วเคยทำแบบนี้เขามาฟังวันนี้
อือฮึ
เขาก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมขึ้นนะครับจะประมาณนี้
อืม อ๋อเหมือนกับว่าพี่ๆทหารของเราเนี่ยคือที่ปลดประจำการหรือว่าอยู่ในประจำการก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็จะมีการเรียนรู้วิชาชีพของเขาอยู่แล้วแหละเพราะว่าไม่ได้ออกรบกันทุกวัน
ครับ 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 <laughs> ใช่ใช่
นะ ก็อาจจะมีการฝึกการ
ครับ
เรียนรู้นะคะแล้วประจวบเหมาะกับในช่วงของการปลดประจำการมีวิชาชีพตรงนี้เข้ามาในมุมของการติดตั้งจานดาวเทียมก็คือ
ครับ ครับ
พี่ๆตรงนี้เนี่ยจะมีพื้นฐานอยู่แล้วพอเราเข้าไปสอนเราไปให้ข้อมูลตรงนี้ง่ายเลย
ครับ ครับ ง่าย
โอ้โห
ครับ
แล้วมีคนสนใจในการที่จะมาอบรมสัมมนาทั้งเห็นบอกมีภาคทฤษฎีด้วยปฏิบัติด้วยมากแค่ไหนคะ
ใช่ เยอะครับเยอะตัวนี้เราก็ดูได้ในเทป <laughs> ที่เราไป่ถ่ายทำมานะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเยอะและจริงๆคนที่ความสนใจเยอะนะเพราะว่าหนึ่งมันเป็นเรื่องใกล้ตัว
อืม อา ใช่ไหมใช่ไหม ค่ะ อืมอืม ใช
ใช่ไหมครั่บผมถึงบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นปัจจัยห้าใช่ไหมทหารก็อยากดูทีวีไหมล่ะ
อืม ค่ะอ่าที่บ้านก็ดูอยู่แล้วว่ะเออ
เขา <laughs> ใช่ไหมครับ คือเขาซื้อไปทำเองได้ติดตั้งเองและประกอบอาชีพเนี่ยจริงๆเขามุ่งเน้นไปประกอบอาชีพอิสระ
ค่ะ ใช่ใช่ใช่
นะครับทหารส่วนหนึ่งบางคนก็อาจจะมีอาชีพทำอยู่ก่อนที่มาเป็นทหารปลดประจำการอาจไปทำอาชีพเดิมหรือไม่อาจจะเปลี่ยนอาชีพเลยก็ได้
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เขาสามารถไปประกอบอาชีพโดยที่ทำนอกเหนือจากงานประจำเขาก็ได้
อือฮึ ค่ะ
นะครับ
แล้วผอที่บอกว่า3รุ่นเนี่ยก็คือล่าสุดเป็นกองทัพเรือใช่ไหมคะแล้ว2รุ่นก่อนหน้านี้ค่ะ
ครับ ครับ ก็กองทัพเรือเหมือนกัน
อ๋อกองทัพเรือเหมือนกัน
ที่เดียวกัน
อ๋อ
คือเขาจะมีประจำการเนี่ยเป็นขั้นเป็นขั้นเป็นขั้นไปไงเป็นล็อตเป็นล็อตอ่ะพูดง่าย
ไม่แล้ว พวกทหารอากาศเนี้ยเขาไม่มาฝึกเหรอทหาร
ทหารอากาศก็จะมีอีกหน่วยงานหนึ่งที่เขารับฝึกทหารบกก็อีกหน่วยงานหนึ่งคือมันจะไม่ร่วมกันคือแยกเป็นเหล่าทัพ
อ๋อ อ๋อโอเค อ๋อโอเคโอเค
ของใครของมันแยกจากกัน
โอ้โอเคอ่ะตอนนี้นะคะทหารอากาศถ้าจะปลดประจำการนะคะแล้วก็ต้องการฝึกวิชาชีพในเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียมก็สามารถที่จะติดต่อ
นะครับ ครับ
psi ได้นะคะเรายินดีที่จะไปเป็นวิทยากรในการที่จะฝึกวิชาชีพในการเป็นช่างติดตั้งจานดาวเทียม
ครับ ครับ ครับ
ให้กับทหารเหล่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเหล่าทัพอะไรใดๆก็แล้วแต่นะคะรวมไปถึงอันนี้สำคัญ
ครับ ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เป็นโครงการที่ต่อเนื่องมาตลอดค่ะสำหรับกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะผอค่ะ
ครับ ตัวนี้คือผมได้รับมอบหมายจากบริษัท
อืม
ให้เป็นตัวแทนของบริษัทไปร่วมเป็นคณะอนุกรรมการ
อืม
ในการกำหนดมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ นะครับตรงนั้นคือผมเข้าไปแรกๆเนี่ยผมก็ไม่รู้เรื่องพวกนี้คือเราเข้าไปได้เรียนรู้ว่าระบบราชการเขาเป็นยังไงการทำงานเขาทำยังไงเราก็ได้เรียนรู้ในสิ่งที่กำลังทำอยู่ทีนี้มันมีหลักสูตรหนึ่งที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ก็คือโทรคมนาคมและไมโครเวฟ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็มีเรื่องดาวเทียมเข้าไปอยู่ในตรงนั้นด้วย นะครับผมก็เลยนำเรื่องพวกนี้เข้าไป ในกรมพัฒนาฝีมือแรงงานเพื่อให้คนมีการ ทดลองทดสอบมีใบผ่านการฝึกอบรม
ค่ะ
นะครับซึ่งสถานประกอบการเราณปัจจุบันนี้เราก็มีพวกนี้อยู่แล้ว
อืมอืม
นะครับถามว่าดีตรงไหน คือตอนนี้ผมก็เคยคุยกับเจ้าหน้าที่ที่กรมพัฒน์นะเขาบอกว่าตอนนี้แรงงานต่างชาติเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะทีนี้ส่วนหนึ่งที่จะเอาแรงงานต่างชาติอยู่ก็คือมาตรฐาน
ค่ะ
ทุกคนต้องมาการรับการสอบ
อืม
มาตรฐานเพื่อคัดกรอง ที่แรงงานต่างชาติเนี่ยให้มีมาตรฐานตามที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกำหนด
ค่ะ อา
ถ้าอย่างนั้นเราจะเห็นว่าแรงงานเนี่ยทะลักเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมคนไทยส่วนใหญ่ไม่เอาเลย
ค่ะค่ะ ใช่
นะครับตรงนี้คือถ้าเขาสอบผ่านมันข้อดีอย่างหนึ่งคือ กฎหมายรองรับเลยนะครับ
ใช่ๆอืม
ขั้นต่ำ300 แต่ถ้าคุณมาตรฐานตัวนี้450หรือ 500แล้วแต่ระดับแล้วแต่สาขา
อืม ค่ะ อ๋อ
นะครับล่าสุดเราจะเห็นใช่ไหมเขาไปแข่งที่ต่างประเทศที่ได้รางวัลมาก็มาจากหน่วยงานพวกนี้
ๆค่ะๆอาๆๆอืม
ของเราเองหน่วยงานตัวนี้ที่เราไปทำเนี่ยเราเอาไปแล้ว2สาขาก็คือจานดาวเทียมนี่แหละครับจะมี2หลักสูตรก็คือ 1 C band กับ
ค่ะ ค่ะ
KU band
อือฮึ
KU band เราทำมาก่อนตอนนี้เราทำ C band ซึ่ง กรมพัฒนาฝีมือแรงงานนี้มีอยู่ประมาณ12ภาค
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้หลักสูตรพวกนี้เข้าไปหมดแล้วหลายท่านอาจจะได้สอบและก็ได้ใบมาตรฐานมาแล้ว
อืม ค่ะ
ตัวนี้ก็สามารถเอาไปปรับอัตราค่าจ้างได้เลยนะ แต่ถ้าสถานประกอบการไม่ปรับให้เนี่ย
อ๋อ ค่ะ
ผิดกฎหมายนะครับ
อ๋อๆๆ
อันนี้คือส่วนหนึ่งผมถึงว่ามันเป็นเรื่องดีและเราก็กำลังทำมาตรฐานของ
ค่ะ
psi อยู่ด้วยและก็กสทช.ด้วยผมถึงบอกว่ามันก็โยงหากันได้
ช่างอืม อืม ค่ะ
นะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีสำหรับองค์กร
อื
นะครับ
มในการฝึกอบรมนะคะวิชาชีพในฝีมือการพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยถือว่าเป็นโครงการของกรมแรงงานที่เขาทำมาอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วแหละนะคะจะมีข้อดีหลายๆอย่างซึ่ง
ครับ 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 ครับ
psi เองเนี่ยก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าไปพัฒนาฝีมือแรงงานตรงนี้นะคะโดยเฉพาะวิชาชีพในเรื่องของการติดตั้งจานดาวเทียม
ครับ ครับ ครับ
ติดตั้งจานดาวเทียมเนี่ยก่อนหน้านี้เราอาจจะติดเป็นระบบ C band
ครับ
เนาะแล้วก็อาจจะมีข้อมูลแล้วก็มีคนที่เข้าไปฝึกอบรมนะคะผ่านวิชาชีพผ่านการสอบตรงนี้เยอะแยะมากมายแหละนะคะแล้วก็ล่าสุดก็จะมีหลักสูตรของ
ครับ ครับ ครับ
KU Band เข้าไปนะคะแล้ว
ครับ
MATV ล่ะพวกงานระบบ
MATV ตัวนี้กำลังเริ่มนะครับ
อืม
ส่วนตัวเมื่อกี้เดี๋ยวย้อนกลับไปหนึ่งตัว C band กับ
ค่ะ
KU band ตอนนี้ผมไปฝึกให้ที่กรุงเทพนะ
ค่ะ
ศูนย์ฝึกอบรมพัฒนาฝีมือแรงงานของกรุงเทพที่วัดท่าทองอันนี้เป็นของกรุงเทพศูนย์ใหญ่5 รุ่นแล้ว
อา ค่ะ โอ
นะครับที่ฝึกอยู่ตรงเนี้ยแต่ทีนี้การคัดสรรของที่นี่นี่เขาจะมีเจ้าหน้าที่เลย
้ ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับว่าหนึ่งเขาต้องระบุเหมือนที่บอกว่าระบุว่าคุณต้อง มีความสนใจ
อืม
จบจากอะไรมาสาขาอะไรเนี่ยคือเขาจะคัดคนที่จำเพาะสาขาจริงๆ
ค่ะ ค่ะ
ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์
อืม
นะครับพวกนี้เราจะได้กลุ่มตรงกับสิ่งที่เราต้องการไม่ใช่ว่าเราไปบังคับเข้ามานะ
ค่ะ อืม
มันจะตรงสายอาชีพหนึ่งคนต้องการประกอบอาชีพเสริมแต่คุณมีความรู้สามารถแต่คุณไม่มีที่ฝึกอบรม
ๆค่ะ อือฮึ
นะครับเขาก็จะเอามาฝึกอบรมที่กรมพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยวัดท่าทองเนี่ย
ค่ะ
นะครับจบที่นี่ก็มีใบประกาศเหมือนกันปรับอัตราค่าจ้างได้
อืม ค่ะ
คือพูดง่ายๆเหมือนยกระดับ
ใช่
นะฝีมือแรงงานให้สูงขึ้นนะครับ
อืมๆ
ทั้งในระบบและทั้งนอกระบบในระบบก็คือส่งให้กับสถานประกอบการที่เขาต้องการแรงงานพวกนี้นอกระบบก็คือคุณสามารถไปประกอบอาชีพอิสระได้
ค่ะ ใช่ ค่ะ
นะครับฉะนั้นนั่นคือตัวนี้คือในเว็บไซต์ของกทมเนี่ยของไอ้วัดท่าทองเนี่ยก็จะเห็นพวกเราอยู่ในเว็บเขาโดยส่วนใหญ่เวลาเขาทำเสร็จเขาก็จะมีการประชาสัมพันธ์
อืม ค่ะ
ถ้าใครอยากอบรมเพิ่มเติมเนี่ยเขาก็จะมีการโปรโมทให้
อืมเดี๋ยวนะคนที่จะมาเข้าฝึกอบรมเนี่ยค่ะ
ครับ
จะต้องมีพื้นฐานของวิชาชีพมาบ้างเงี้ยเหรอคะ
มาบ้างครับตัวนี้คือถึงบอกว่าของกรมพัฒน์เนี่ยเขาก็จะมีมาตรฐาน
อะฮะ
นะครับในการรับสมัครเหมือนกัน
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเขากรอกมาแล้วมันไม่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องการ
อือฮึ
เขาก็จะคัดไปก่อนคือยังไม่เอา
ค่ะ
นะครับก็จะรู้ว่าหน่วยที่ส่งเข้ามาเนี่ยคุณมีความรู้ความสามารถคุณมีจบด้านไหนมาเขาจะโทรเรียกเฉพาะกลุ่มนี้เข้ามาก่อน
ค่ะ อืม อ๋อ
นะครับแต่ไม่ใช่ว่าทุกคนไปสมัครได้หมดนะ
ค่ะๆ
เพราะว่ากรมพัฒน์เนี่ยมันก็จะมีหลายสาขาเหมือนกันนะครับว่าคุณจะทำอะไรยังไงเนี่ยก็จะแยกกันไป
ค่ะ อืม อ๋อ
ทีนี้เวลาเราอบรมเราได้เฉพาะกลุ่ม
ค่ะ
มันก็ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย
เอออย่างงี้ก็ง่ายเลยสิคะในการที่เราจะถ่ายทอดข้อมูลหลายๆอย่างเข้าไป
ลูก ง่าย ใช่ ตอนนี้เชื่อไหมว่าลูกศิษย์ผมเยอะ
อ๋อมีทั่วประเทศ
ใช่ลูกศิษย์ที่มาฝึก
อา ค่ะ
เสร็จปุ๊บบางครั้งผมก็ให้ความรู้เวลามีปัญหาก็โทรถามผมเขาก็สามารถที่จะไปรับงานเองได้อะไรเองได้เพราะว่าหนึ่งเขามีใบประกอบการอยู่แล้วจากกรมพัฒน์
ค่ะ อืม
นะครับเขาก็ไปสามารถไปทำงานได้บางครั้งนี่เขาก็มาเอางานจากผมไปทำ
ค่ะ อืม ค่ะ
คือหนึ่งมันเป็นการหนึ่งให้ความช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับให้ความช่วยเหลือจากให้ความช่วยเหลือกับกรมพัฒน์นะครับกรมพัฒน์ให้ความช่วยเหลือเรา
ค่ะ
นะครับเป็นการแลกเปลี่ยน นะครับลูกศิษย์อาจจะกำลังดูอยู่ก็ได้ตอนนี้
อืม <laughs>
<laughs> ครับ
อาแล้วอย่างเงี้ยคนที่เข้ามาสมัครอะค่ะคือเป็นบุคคลทั่วไป
ครับ ครับ
คือไม่จำเป็นจะต้องจบแบบปวสปวชมาอย่างนี้เหรอคะ
ไม่จำเป็นครับ
อ๋อ
จริงๆตัวนี้คือผมเจอหลายรูปแบบนะที่ไปเนี่ยถามว่าหนึ่งเราก็ได้เรียนรู้เขา
ค่ะ อืม
มันมีทั้งอาจารย์ก็มีนะ
ค่ะ
เป็นพวกครูพวกอาจารย์จากวิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยอาชีวะพวกนี้ เพราะว่าตัวนี้คือแต่ละสถานที่นี่คือการเรียนเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดใช่ไหมครับ
ค่ะ
เราเรียนจนไปวันเราหมดลมหายใจนั่นแหละพูดถึงว่าการเรียนเนี่ยมันก็จะเรียนได้ต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้คือถึงบอกว่า คนที่มาเรียนเนี่ยเราไม่จำกัดเขา
อือฮึ
ผมถึงบอกว่าบางครั้งประสบการณ์ก็สำคัญ
ค่ะ
ความรู้ความสามารถก็ส่วนหนึ่งแต่คนที่เขามันต้องการอยู่แล้วเนี่ยสนใจที่จะเรียนเนี่ย
อืม ใช่
เขาอาจจะเข้าใจง่ายกว่าคนที่มีความรู้ความสามารถก็ได้นะ
ใช่ ด้วยความที่ใจมันเปิดไงเอออยากได้รับข้อมูลตรงเนี้ยมากๆอืม
ใช่ ใช่ ครับ ผมไปเจอลุงแก่ๆอีกคนหนึ่งที่ผมฝึกอายุ 70 กว่านะแกยังแข็งแรงอยู่เลย
ค่ะ โอ้ เหรอ
สอนปุ๊บแกจำจำจำปุ๊บเพราะว่าแกเป็นช่างมาก่อน
ๆอ้อ
ไม่ต้องพูดเยอะไงครับครับครับแกทำได้ด้วย
ค่ะ อืม
จริงๆอาจจะเห็นรูปแกในนั้น
เออ
<laughs> เก่งและแกแข็งแรงและแกชอบคือคนมันชอบใช่ไหมคนมันชอบมันทำอะไรมันก็รู้สึกว่าทำแล้วภาคภูมิใจและก็เรียนรู้ได้ง่ายขึ้น
เออ ใช่ ค่ะ เออแล้วอย่างนี้ด้วยความที่เราไปเจอลูกศิษย์ที่มาจากต่างที่ต่างทางนะคะความรู้มันอาจจะแบบว่าคนละระดับกันบ้างเงี้ยค่ะ
ครับ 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 ครับ
มันมีปัญหาบ้างไหมที่เราจะถ่ายทอดข้อมูลเดียวกันเนี่ยให้คนเหล่านั้นได้รับรู้
ครับ มันก็มีบ้างครับแต่คือเราจะทำไงให้เขาเข้าใจง่ายที่สุด
ค่ะ อืม
เราก็จะทำเป็น powerpoint เป็นรูปภาพ
ค่ะ
แต่เหมือนแค่เรามานั่งบรรยายถามว่าบางคนรับรู้ไม่เหมือนกันแต่ถ้าสมมติว่าเขาเห็นเป็นภาพปุ๊บนี่ติดตั้ง1 2 3 4แล้วเราก็ไปให้เขาปฏิบัติ1
อืม
2 3 4ถามว่าเขาเข้าใจทฤษฎีแล้วไปลงปฏิบัติเขาทำงานได้ง่ายขึ้นนะ
ค่ะ อื
เรื่องพวกนี้ไม่มีปัญหาเลย
ม ใช
นะครั่บเพราะว่าหนึ่งเขาฝึกไปเป็นอาชีพ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าฝึกเขาไปต้องไปสอบไปเรียนรู้
ใช่
ที่จะไปเพิ่มอะไรนะคุณวุฒิวิทยาวุฒิเขา
ๆ ไม่ใช่แบบนั้นเออ
<laughs> นะครับทีนี้
แต่ไปเพื่อที่จะแบบว่าออกไปแล้วสามารถที่จะติดตั้งได้เออ
ประกอบอาชีพ ใช่แต่ทีนี้ของผมที่ทำเนี่ยคือหลักสูตรเขาก็มีนะคือคุณฝึกเข้ามาเนี่ยอายุก็18 ปีขึ้นไปนะเกณฑ์เขาเนี่ยก็มีความรู้ความสามารถ
ค่ะ
คุณต้องมาเรียนให้จบหลักสูตร3 วัน
อือฮึ
นะครับเสร็จแล้วคุณก็ต้องมีการสอบทฤษฎีและปฏิบัติ
ค่ะ
และต้องมีการประเมินเขาถึงจะออกใบประกาศนียบัตรให้คุณไม่ใช่ว่าคุณมาฝึกแล้วคุณได้ใบไปเลยนะไม่ใช่
ค่ะ อืม เออๆๆๆ
อันนี้ก็คือเป็นมาตรฐานที่เขากำหนดเหมือนกัน
นี
นะครั่บ
นะคะเป็นส่วนหนึ่งนะคะของกรมพัฒนาฝีมือแรงงานค่ะที่จัดขึ้นนะคะแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
psi ก็ได้เข้าไปมีส่วนร่วมแต่ยังมีอีกหลายๆโครงการนะหลายๆกิจกรรมค่ะที่
ครับ
psi เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันแต่จะมีอะไรบ้างแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นคำถามที่เกิดขึ้นจะมีอะไรติดตามในเบรกหน้าพักสักครู่เดียวค่ะ
ครับ